สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องจันทราเทรด ในโลกของการเทรด ความรู้ทางเทคนิคอาจทำให้คุณเข้าใจกราฟ แต่จิตใจของคุณจะเป็นสิ่งที่ตัดสินว่าคุณจะรอดหรือร่วง นี่คือหนังสือที่เปลี่ยนมุมมองของเทรดเดอร์ทั่วโลก และกลายเป็นตำนานในหมู่นักเทรดญี่ปุ่น Trading in the Zone โดยมาร์ค ดักลาส สุดยอดตำราจิตวิทยาการเทรดที่จะพาคุณเข้าสู่โซนของการเทรดแบบไร้ความกลัวไร้ความลังเล และมั่นคงในทุกการตัดสินใจ พบกับสรุปเนื้อหาและแนวคิดทรงพลังในวิดีโอนี้ เพื่อให้คุณเข้าใกล้ความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น คำนำ โลกของการเทรดเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทายนับไม่ถ้วน หลายคนเชื่อว่าถ้ามีกลยุทธ์การซื้อขายที่ดีก็จะสามารถเทรดได้ง่าย และทำกำไรได้แน่นอน แต่ความจริงก็คือการเทรดมักจะกลายเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ยากลำบากและสร้างความเจ็บปวดที่สุด มีสถิติระบุว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่สูญเสียเงินทุนทั้งหมดภายในเวลาไม่ถึง1 ปี ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จในสายอาชีพอื่นๆ กลับต้องพบจุดจบที่น่าเศร้าในตลาดการเงิน หนังสือเล่มนี้ Trading in the Zone จะมาไขคำตอบนั้นให้คุณมาร์ค ดักลาสเน้นย้ำว่า สิ่งที่เทรดเดอร์ต้องมีไม่ใช่แค่กลยุทธ์ แต่คือ แนวคิดและกรอบความคิดของเทรดเดอร์มืออาชีพ อย่างไรก็ตาม การสร้างกรอบความคิดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนพูด แม้ทุกคนจะเข้ามาในตลาดด้วยเป้าหมาย ต้องการทำกำไร แต่ในความเป็นจริง มีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่สามารถทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ สาเหตุที่แท้จริงก็คือ ปัจจัยทางจิตวิทยา เทรดเดอร์ที่สามารถชนะอย่างสม่ำเสมอ มีวิธีคิดที่แตกต่างจากคนทั่วไป เพราะการทำงานตามธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ไม่สอดคล้องกับธรรมชาติของตลาด หนังสือเล่มนี้จึงไม่ใช่แค่การสอนเทคนิคหรือระบบการเทรด แต่เป็นคู่มือที่สอนคุณ วิธีจัดการจิตใจตัวเอง และประสานจังหวะให้เข้ากับตลาด อย่างละเอียดและลึกซึ้งที่สุด บทที่ 1 ประตูสู่ความสำเร็จ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่มักจะเดินทางตามหาวิธีการใหม่ๆ หรือ indicator ที่แม่นยำกว่า เพราะเชื่อว่ามันจะนำไปสู่ชัยชนะในการเทรด แต่มาร์ค ดักลาสกล่าวอย่างชัดเจนว่า ประตูสู่ความสำเร็จที่แท้จริงซ่อนอยู่ในจิตใจของคุณเอง ไม่ว่าคุณจะมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน ถ้าจิตใจไม่มั่นคง คุณจะไม่มีวันสร้างผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอได้ หัวใจของความสำเร็จในการเทรดคือ การจัดการจิตใจนั่นเอง ในปี 1978 เมื่อผู้เขียนเริ่มต้นเทรดในวอลล์สตรีท การวิเคราะห์ทางเทคนิคเริ่มได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว แต่มาร์กยืนยันว่า สภาพจิตใจสำคัญยิ่งกว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิค เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จมี 3 คุณสมบัติร่วมกันคือ วินัย สมาธิ และความมั่นใจ ในขณะที่เทรดเดอร์ที่ล้มเหลว มักเต็มไปด้วยความกลัว หรือไม่ก็ความประมาท แล้วทำไมสภาพจิตใจจึงสำคัญถึงขนาดนี้ เพราะตลาดนั้นเต็มไปด้วยความย้อนแย้งและความไม่แน่นอน ตลาดเคลื่อนไหวอย่างไม่อาจคาดเดาได้ และมักขัดแย้งกับสัญชาตญาณของมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกัน เทรดเดอร์กลับถูกคาดหวังให้มีความสม่ำเสมออยู่เสมอ ช่องว่างนี้เองที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งและความกลัวในใจ และสุดท้ายความกลัวเหล่านี้ ก็ค่อยๆละลายเงินทุนของเราไปทีละนิด โดยเฉพาะสี่ความกลัวสำคัญที่ต้องระวัง ความกลัวที่จะทำผิด ความกลัวที่จะขาดทุน ความกลัวที่จะพลาดโอกาส ความกลัวที่จะไม่สามารถทำกำไรได้จนสุดทาง ในการเผชิญหน้ากับตลาดมีเพียงสองทางเลือก 1. ดำดิ่งสู่โลกของการวิเคราะห์เทคนิคอย่างไม่รู้จบ 2. ฝึกฝนจิตใจให้กลายเป็นแบบของเทรดเดอร์มืออาชีพ ซึ่งมีแนวคิดและสภาพจิตใจที่สอดคล้องกับธรรมชาติของตลาด มาร์ค ดักลาสยืนยันอย่างหนักแน่นว่า เส้นทางที่ถูกต้องคือการพัฒนาสภาพจิตใจ บทที่ 2 เสน่ห์เย้ายวนของการเทรด การเทรดเป็นโลกที่เต็มไปด้วยเสน่ห์เย้ายวน บางทีเราอาจจะรวยขึ้นมาได้ในพริบตา มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังจะคว้าฝันได้จริงๆ แต่มาร์ค ดักลาสเตือนเราอย่างจริงจังว่า หากเราปล่อยใจให้ตกเป็นเหยื่อของเสน่ห์นี้ เราจะมองข้ามความเสี่ยง และก้าวเดินเข้าสู่หนทางแห่งความหายนะอย่างไม่รู้ตัว ทันทีที่เราสูญเสียความเยือกเย็น ตลาดจะไม่ปราณีเราแม้แต่น้อย มันจะกลืนเราหายไปในชั่วพริบตา การเทรดคือโลกของเสรีภาพอย่างแท้จริง จะเริ่มเมื่อไหร่ จะหยุดตรงไหน จะเดินหน้าต่อหรือถอยหลังก็ได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราเอง เหมือนกับว่าเราได้ค้นพบยูโทเปียที่ไร้ขีดจำกัด แต่แล้วจู่ๆก็มีใครบางคนมาแตะไหล่เราพร้อมพูดว่า เฮ้ สร้างกฎของตัวเองซะ ไม่ใช่แค่สร้าง ต้องมีวินัยพอที่จะทำตามกฎนั้นด้วยนะ มันช่างขัดแย้งเหลือเกิน เพราะแม้ว่าเราไขว่คว้าเสรีภาพมาได้ แต่กลับต้องสร้างข้อจำกัดให้ตัวเองด้วยมือของเราเอง มาร์ค ดักลาสเล่าว่า ผมไม่เคยพบใครที่สนใจการเทรด แต่ไม่ต่อต้านไอเดียเรื่องการสร้างกฎด้วยตัวเองเลย นั่นเพราะว่า โครงสร้างจิตใจของเราส่วนใหญ่ถูกหล่อหลอมมาจากการศึกษาในสังคม ที่เน้นให้เราเชื่อฟังสิ่งที่คนอื่นเลือกไว้แล้ว มนุษย์จึงมักอยากได้กฎของคนอื่น หรือข้อมูลลับของคนอื่น เพื่อให้ตัวเองชนะ เพราะมันง่ายกว่าการรับผิดชอบผลลัพธ์ด้วยตัวเอง ถ้าแพ้ก็แค่โทษข้อมูลหรือโทษคนที่บอกเรา นี่คือกลไกปกติของจิตใจมนุษย์ แต่สำหรับการเทรด แนวทางที่แท้จริง คือ คิดเอง ตัดสินใจเอง และรับผิดชอบผลลัพธ์ของตัวเอง เพราะเมื่อเรารับผิดชอบ 100% เราจะได้เรียนรู้และปรับปรุงจาก feedback ได้ทันที ปัญหาใหญ่ก็คือ หลายคนอยากได้อิสระแต่ไม่อยากรับผิดชอบ เมื่อขาดความรับผิดชอบ พวกเขาก็จะเทรดแบบสุ่มเสี่ยงอย่างไร้ทิศทาง และเมื่อความคาดหวังผิดๆเริ่มสะสม สุดท้ายมันจะระเบิดกลายเป็นการขาดทุนมหาศาล ดังนั้นต้องจำไว้ให้ขึ้นใจ ศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ตลาด แต่คือตัวเราเองต่างหาก เป้าหมายของเทรดเดอร์ไม่ใช่การควบคุมตลาด แต่คือการควบคุมตัวเองอย่างแท้จริง บทที่ 3 การรับผิดชอบ ถ้าคุณอยากเติบโตจริงๆในการเทรด คุณต้องรับผิดชอบทุกการเทรดของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย เวลาขาดทุน ถ้ายังโทษตลาด โทษข่าวหรือโทษสิ่งอื่นๆอยู่ คุณจะไม่มีวันเก่งขึ้นได้ ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน ทั้งหมดนั่นคือ การเลือกของตัวคุณเอง การยอมรับความจริงข้อนี้ คือก้าวแรกสู่การเป็นเทรดเดอร์ตัวจริง แล้วโซนคืออะไร โซนคือสภาวะที่ไม่มีความกลัวอย่างสิ้นเชิง คล้ายกับที่นักกีฬาชั้นยอดพูดถึงว่า อยู่ในภาวะไร้สติคิด แค่ทำอย่างเดียว ไม่ลังเล ไม่วิเคราะห์ตัวเลือก ไม่สนผลลัพธ์ แค่ตอบสนองต่อช่วงเวลานั้นอย่างเป็นธรรมชาติ นั่นแหละคือการเข้าสู่โซน สุดยอดเทรดเดอร์ไม่กลัว มาร์ค ดักลาสบอกว่า ความแตกต่างที่สำคัญระหว่างผู้ชนะอย่างสม่ำเสมอกับคนทั่วไป คือ ผู้ชนะไม่กลัว การมีความสม่ำเสมอ คือการกำจัดทั้งความกลัว ความประมาท ความหลงตัวเอง และความมั่นใจเกินไป ไม่คิดบวกเกินไป ไม่คิดลบเกินไป รักษาจิตใจให้นิ่ง เหมือนตาชั่งที่สมดุลอยู่ตรงกลาง ชนะก็ไม่หลงตัวเอง แพ้ก็ไม่ท้อแท้ แค่ก้าวต่อไปเรื่อยๆ ไม่โทษตัวเอง ไม่เสียใจ ไม่หมกมุ่นกับความล้มเหลว สิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างคือ ต้องเข้าใจว่าตลาดเป็นกลางโดยสิ้นเชิง ตลาดไม่ได้อยู่ฝ่ายคุณ ไม่ได้ปกป้องคุณ ไม่ได้ชมคุณ ตลาดก็แค่มีอยู่เท่านั้น ดังนั้นอย่าคาดหวังอะไรจากตลาด ทำไมมือใหม่ถึงชนะในตอนแรก แต่สุดท้ายก็แพ้ เพราะมือใหม่ยังไม่รู้จักความกลัว เขาจึงกล้าและบวก แต่พอขาดทุนครั้งแรกๆ เขาก็เริ่มกลัว และสูญเสียจิตใจที่เคยบวกนั้นไป หากคุณเทรดโดยไม่มีความเชื่อว่า การขาดทุนเป็นเรื่องธรรมชาติ มันจะทำให้คุณทรมานมาก เพราะความจริงคือ การขาดทุนเป็นเหมือนต้นทุนในธุรกิจทั่วไป เช่นเดียวกับเจ้าของร้านอาหารที่ต้องจ่ายเงินซื้อวัตถุดิบ ดังนั้นเทรดเดอร์ที่แท้จริง ต้องยอมรับความเสี่ยงอย่างเต็มใจ และเดินหน้าต่อไปอย่างสงบนิ่ง ตลาดไม่ใช่ศัตรู การโทษตลาด การตั้งตัวเป็นศัตรูกับตลาด คือเรื่องที่ผิดอย่างสิ้นเชิง คู่ต่อสู้ที่แท้จริงมีเพียงหนึ่งเดียว นั่นคือตัวคุณเอง บทที่ 4 ความสม่ำเสมอ สภาพจิตใจ เมื่อวานชนะแต่วันนี้แพ้ ทำไมถึงทำผิดพลาดแบบเดิมซ้ำๆ คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม มาร์ค ดักลาสกล่าวไว้ว่า สิ่งที่สำคัญจริงๆ ไม่ใช่การวิเคราะห์กราฟ แต่คือการรักษาสภาพจิตใจให้มั่นคงอยู่เสมอ ถ้าใจของคุณไม่สม่ำเสมอ คุณไม่มีทางได้ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอเช่นกัน เทรดเดอร์ส่วนใหญ่มักปล่อยให้ ผลลัพธ์ 2-3 ครั้งล่าสุดมีอิทธิพลต่อจิตใจ ถ้าเพิ่งชนะมาก็จะมั่นใจเกินไป ถ้าเพิ่งแพ้ก็จะหวาดกลัวและลังเล นี่คือการทำงานของอคติในการยืนยัน confirmation bias ซึ่งทำให้จิตใจของเราบิดเบือนความจริง เพื่อหลีกเลี่ยงความรู้สึกไม่สบายใจ แต่เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอนั้น แตกต่างออกไป เมื่อพวกเขาใช้ความได้เปรียบในการเทรด พวกเขาจะไม่คาดหวังไม่บังคับตลาด ให้เคลื่อนไหวไปตามใจตนเอง ไม่ว่าตลาดจะให้โอกาสแบบไหน พวกเขาจะทำดีที่สุดภายใต้สถานการณ์นั้น นี่คือความคิดของเทรดเดอร์ที่สม่ำเสมอ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ต้องละทิ้งความคิดที่ว่าตัวเองยอมรับความเสี่ยงได้แล้ว เพราะการยอมรับความเสี่ยงที่แท้จริง คือการยอมรับทุกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่มีความกลัวหรือเสียดาย นั่นแหละคือเส้นทางสู่ความสม่ำเสมอที่แท้จริง บทที่ 5 กลไกของการรับรู้ ทำไม ถึงดูชาร์ตเดียวกันแต่บางคนเลือกซื้อ ในขณะที่อีกคนเลือกขาย คำตอบก็คือ เราแต่ละคนมองโลกผ่านความเชื่อและประสบการณ์ในอดีตของตัวเอง แม้จะเห็นข้อมูลเดียวกัน แต่ใจของเราก็แปรเปลี่ยนมัน ตามกรอบความคิดที่เรามีโดยไม่รู้ตัว มาร์ค ดักลาสกล่าวไว้ว่า หากอยากเข้าใจตลาดอย่างแท้จริง เราต้องตระหนักถึงฟิลเตอร์การรับรู้ของตัวเอง และค่อยๆทำให้มันชัดเจนขึ้น เมื่อเราสามารถปล่อยวางมุมมองที่บิดเบือน เราจะเริ่มเห็นตลาดในแบบที่มันเป็นจริงๆ ความกลัวมักเกิดจากความทรงจำเจ็บปวดในอดีต เช่น ถ้าเด็กเล็กคนหนึ่งถูกสุนัขกัดครั้งแรกที่เจอ ไม่ว่าอีกกี่ครั้งจะเจอสุนัขที่อ่อนโยน เด็กคนนั้นก็จะยังคงเชื่อว่าสุนัขอันตราย ทั้งที่ความจริง สุนัขตัวนั้นอาจไม่มีพิษภัยเลย แต่ความกลัวจากอดีตทำให้การรับรู้บิดเบือนไป การเทรดก็เช่นเดียวกัน หากคุณแพ้ติดต่อกัน 2-3 ครั้ง สัญญาณโอกาสครั้งต่อไป ก็อาจดูน่ากลัวเกินจริงในสายตาคุณ ในทางกลับกัน ถ้าคุณชนะติดกันหลายครั้ง คุณอาจเหลิงจนประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไป และลงมือโดยไม่ระวัง สรุปก็คือ ต้นตอของความกลัวไม่ใช่ตลาด แต่คือภายในใจของตัวเราเอง ตลาดเป็นกลางเสมอ มันแค่ส่งสัญญาณความเป็นไปได้เท่านั้น หากอยากสร้างความสม่ำเสมอในการเทรด ต้องเริ่มจากการเข้าใจกลไกภายในใจตัวเอง รู้ให้ทันการเชื่อมโยงและการตีความผิดๆ แล้วคุณจะสามารถเผชิญตลาด ด้วยใจที่เป็นอิสระและมั่นคงได้ บทที่ 6 มุมมองที่มีต่อ ตลาด ตลาดไม่ใช่ศัตรู และไม่ใช่มิตรของเราเช่นกัน มาร์ค ดักลาสกล่าวว่า ตลาดไม่ได้มีเจตนาดีหรือร้าย ตลาดเป็นเพียงเวทีที่ความคาดหวังของเทรดเดอร์นับไม่ถ้วน มาปะทะกันเท่านั้นเอง เมื่อเข้าใจสิ่งนี้ เราจะไม่โกรธตลาดอีกต่อไป ไม่กลัวตลาดอีกต่อไป และจะสามารถมองเห็นโอกาส อย่างเยือกเย็นและชัดเจน ในตลาดอะไรก็เกิดขึ้นได้ แม้แต่การตัดสินใจเพียงครั้งเดียวของเทรดเดอร์คนหนึ่ง ก็สามารถทำให้ราคาผันผวนได้ นี่แหละคือความจริงที่โหดร้ายของการเทรด เทรดเดอร์ระดับแชมป์ยอมรับข้อเท็จจริงข้อนี้ได้อย่างสงบนิ่ง เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ทำการเทรดแบบไร้วินัย ไร้แผน และเต็มไปด้วยอารมณ์ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องเชื่อจริงๆ ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ เมื่อมีความเชื่อนี้ จิตใจเราจะมั่นคงและไม่หวั่นไหวกับตลาดอีกต่อไป สิ่งที่ผู้ชนะทำอย่างเคร่งครัด คือ กำหนดความเสี่ยงก่อนเทรด ตัดขาดทุนตามแผน ไม่ลังเล ทำกำไรตามระบบอย่างมีวินัย ในขณะที่ผู้แพ้ จะทำตรงข้าม พวกเขาปฏิเสธความไม่แน่นอน และพยายามคาดเดาอนาคตด้วยอคติของตัวเอง ตอนนี้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นต่อไปจะต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของความพ่ายแพ้ การรักษาความเยือกเย็น คือกุญแจสำคัญที่จะพาเราอยู่รอดในตลาดนี้ บทที่ 7 ความได้เปรียบของเทรดเดอร์ คิดแบบความน่าจะเป็น การเทรด ไม่ใช่การทำนายอนาคต จริงๆ แล้ว มันคือเกมแห่งความน่าจะเป็น ผลลัพธ์ของการเทรดแต่ละครั้ง ไม่มีใครควบคุมได้ แต่ถ้าเราทำตามกฎอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายแล้วเราจะมีกำไรเหลือ นี่แหละคือวิธีคิดแบบมืออาชีพ ความสม่ำเสมอเกิดขึ้นได้ ด้วยพลังของความน่าจะเป็น ถ้ามองแค่ครั้งเดียว ผลลัพธ์ดูเหมือนจะสุ่มไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามองในระยะยาว เราจะเห็นรูปแบบที่มั่นคงและเชื่อถือได้ ลองนึกถึงคาสิโน แต่ละเกมผลลัพธ์อาจจะสุ่ม แต่เมื่อเกมสะสมมากพอ คาสิโนจะมีกำไรอย่างแน่นอน เทรดก็เหมือนกัน สำคัญคือต้องมีความเชื่อ 2 ข้อ 1. การเทรดแต่ละครั้งเป็นเหตุการณ์ที่สุ่มอย่างแท้จริง 2. แต่เมื่อสะสมหลายครั้ง ผลลัพธ์จะมีความเสถียร และนี่คือ 5 ความจริงพื้นฐานที่เทรดเดอร์ต้องเข้าใจ 1. อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ 2. เราไม่จำเป็นต้องรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป 3. การชนะหรือแพ้จะกระจายอย่างสุ่มตามธรรมชาติ 4. ความได้เปรียบหมายถึงมีโอกาสเกิดผลลัพธ์หนึ่งมากกว่าอีกผลลัพธ์ 5. ทุกช่วงเวลาของตลาดไม่เคยเหมือนเดิม การคิดแบบความน่าจะเป็น ต้องใช้ความพยายามอย่างมาก เพราะสมองมนุษย์ อยากทำนาย อยากมั่นใจ โดยสัญชาตญาณ ดังนั้น ยอมรับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ฝึกให้เป็นนิสัย และคุณจะกลายเป็นเทรดเดอร์ที่แท้จริงได้ บทที่ 8 บทบาทของความเชื่อ ในการเทรด สิ่งที่กำหนดว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่ นั่นก็คือ ความเชื่อที่คุณมีอยู่นั่นเอง ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเชื่อว่าตลาดเป็นสถานที่อันตราย คุณจะเอาแต่หาแต่สัญญาณที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าในตลาดมีโอกาสอยู่เสมอ คุณจะมองหาความเป็นไปได้ในการทำกำไรอยู่ตลอดเวลา สรุปก็คือ การเทรดคือเกมที่ผลลัพธ์ถูกสร้างขึ้นจากความเชื่อของคุณเอง แล้วเราควรมีความเชื่อแบบไหนล่ะ คำตอบคือ 5 ความจริงพื้นฐานที่สอดคล้องกับความคิดเชิงความน่าจะเป็น 1. อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ ในตลาด มีแรงที่ไม่รู้จักอยู่เสมอ นักเทรดเพียงคนเดียวในโลกนี้ ก็สามารถทำให้ความได้เปรียบของคุณล้มเหลวได้ 2. คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เพื่อทำกำไรได้ การเทรดไม่ใช่เกมที่ต้องหาคำตอบถูกผิด แต่เป็นเกมแห่งความน่าจะเป็น คุณไม่จำเป็นต้องทำนายอนาคตอย่างแม่นยำ 3. ผลลัพธ์ของการเทรดแต่ละครั้ง กระจายอย่างสุ่มภายใต้ความได้เปรียบ แต่ละดีลมีผลลัพธ์ที่สุ่มและไม่แน่นอน ชนะบ้าง แพ้บ้าง แต่เมื่อสะสมมากพอความได้เปรียบจะสร้างกำไรให้คุณ 4. ความได้เปรียบ หมายถึง โอกาสที่จะเกิดขึ้นมีมากกว่าฝั่งตรงข้ามเล็กน้อยเท่านั้น ความได้เปล่าไม่ใช่การการันตีพลับ แต่คือโอกาสที่มากกว่านิดหน่อย เท่านั้น ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องรวบรวมหลักฐานเพื่อยืนยันทุกครั้ง 5. ทุกช่วงเวลาในตลาดไม่เคยซ้ำกันเลย ถึงแม้รูปแบบกราฟจะดูคล้ายกัน แต่ไม่มีช่วงเวลาไหนในตลาดที่เหมือนกัน 100% เพราะทุกอะตอมและโมเลกุลไม่มีวันอยู่ในตำแหน่งเดิมได้ การปลูกฝัง 5 ความจริงพื้นฐานเหล่านี้ ลงลึกในจิตใจของคุณ นั่นแหละคือกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้คุณสามารถเทรดได้อย่างอิสระและไร้ความกลัว บทที่ 9 ลักษณะของความเชื่อ ความเชื่อสามารถปลูกฝังได้ มาร์ค ดักลาสกล่าวไว้ว่า เช่น จิตใจที่ยอมรับความเสี่ยงได้ การคิดในเชิงความน่าจะเป็น ภาพลักษณ์ของตัวเองในฐานะผู้ประสบความสำเร็จ ความเชื่อเหล่านี้สามารถพัฒนาได้ ด้วยการตระหนักรู้และฝึกฝนในทุกๆวัน แม้คุณจะมีความเชื่อที่ผิดอยู่ในตอนนี้ แต่ก็สามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความเชื่อที่ถูกต้องได้เช่นกัน แล้วความเชื่อมีบทบาทอย่างไรต่อชีวิตของเรา 1. เราจะรับรู้และตีความข้อมูลจากสิ่งแวดล้อม ให้สอดคล้องกับความเชื่อที่เรามีอยู่แล้ว 2. ความเชื่อก่อให้เกิดความคาดหวัง โปรดจำไว้ว่าความคาดหวังคือความเชื่อที่ฉายไปยังอนาคต ถ้าเราไม่รู้จักสิ่งใด เราก็ไม่สามารถคาดหวังสิ่งนั้นได้ ดังนั้น ความคาดหวังคือสิ่งที่เรารู้จักอยู่แล้วที่ฉายออกไปข้างหน้า 3. การตัดสินใจและการกระทำทั้งหมดของเรา จะสอดคล้องกับความเชื่อที่เรามี 4. และสุดท้าย ความเชื่อจะเป็นตัวกำหนดว่า เราจะรู้สึกอย่างไรกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเรา เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นมาดูตัวอย่างจากรายการทีวีกันครับ แจกเงินสดฟรี วันนี้วันเดียวเท่านั้น ชายคนหนึ่งถือป้ายนี้และยืนอยู่กลางถนน แม้ว่าจะมีการแจกเงินจริงๆ แต่กลับไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขาเลย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะผู้คนส่วนใหญ่มีความเชื่อว่า ไม่มีของฟรีในโลกนี้ ถ้าเรามองเหตุการณ์นี้ในแง่ของกระบวนการทำงานของความเชื่อ 1. คำว่าเงินฟรีไม่ถูกตีความตามที่มันตั้งใจจะสื่อ เพราะขัดแย้งกับความเชื่อเดิม 2. ผู้คนตัดสินว่าชายคนนั้นต้องไม่น่าไว้ใจ หรืออาจเป็นภัยทำให้เกิดการคาดการณ์ถึงอันตราย 3. เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายตามที่คาดการไว้ พวกเขาจึงเลือกเดินหลบไปทางอื่น 4. และสุดท้าย พวกเขารู้สึกโล่งใจที่หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนได้ พูดง่ายๆคือ เรารับรู้ตามความเชื่อ เราคาดหวังตามความเชื่อ เราลงมือทำตามความเชื่อ และเราประเมินผลลัพธ์ตามความเชื่อ หากตอนนั้นพวกเขามีความเชื่อว่า ทุกสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้ บางทีพวกเขาอาจได้รับเงินสดจริงๆ ก็เป็นได้ ดังนั้น ความเชื่อที่เรายึดถือ จึงเป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตของเรา รวมถึงผลลัพธ์ในการเทรดด้วยเช่นกัน บทที่ 10 อิทธิพลของความเชื่อต่อการเทรด ถ้าความเชื่อผิดพลาด การเทรดก็จะผิดพลาดตามไปด้วย ตัวอย่างเช่น เราต้องชนะทุกครั้งที่เทรด ถ้าเชื่อแบบนี้จะไม่สามารถยอมรับการขาดทุนได้ และสุดท้ายก็จะขาดทุนหนัก ตลาดพยายามเอาชนะฉัน ถ้าเชื่อแบบนี้จะรู้สึกกลัวจนไม่กล้าเปิดออเดอร์เลย แม้จะฝึกฝนทักษะการเทรดอย่างหนักแค่ไหน ถ้าความเชื่อผิดพลาด ผลลัพธ์ก็จะไม่มีวันเปลี่ยน อิทธิพลของความเชื่อ ตัวอย่างเช่น แม้จะเข้าใจด้วยความรู้ว่า การเทรดเป็นเรื่องของความน่าจะเป็น แต่พอถึงเวลาต้องเปิดออเดอร์จริงๆ กลับรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะความเชื่อเก่าๆที่ขัดแย้งกันยังฝังอยู่ในใจนั่นเอง ถึงแม้เราจะเข้าใจด้วยสมอง แต่ถ้าในใจยังมีความกลัวที่ขัดกับความรู้ เราก็จะไม่สามารถเทรดได้อย่างที่ต้องการ แล้วกลไกของความกลัวเกิดขึ้นได้อย่างไร 1. เรานิยามข้อมูลจากตลาดว่าเป็นภัยคุกคาม 2. ทำไมถึงมองว่าเป็นภัยคุกคาม เพราะเรามีความคาดหวัง 3. แล้วความคาดหวังเกิดจากอะไร เกิดจากความเชื่อของเราเอง ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีความเชื่อว่าเราควรชนะเสมอ แค่เห็นแท่งเทียนแดงธรรมดา ก็อาจรู้สึกเหมือนกำลังถูกคุกคาม ผลลัพธ์ก็คือ เกิดความกลัว ความเครียด ความกังวล และทำให้การตัดสินใจผิดพลาด แล้วเราควรทำอย่างไร คำตอบคือ สร้างความเชื่อใหม่ที่ถูกต้องขึ้นมา และทำให้ความเชื่อเก่าที่ขัดแย้งกันหยุดทำงาน นี่คือเคล็ดลับ ที่จะทำให้เรากลายเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง สรุป ตลาดไม่ได้เป็นศัตรูกับฉัน การเทรดก็แค่การเล่นกับความน่าจะเป็น เมื่อเราสามารถเชื่อแบบนี้ได้จริงๆ เราจะกลายเป็นเทรดเดอร์ที่มีอิสระอย่างแท้จริง บทที่ 11 วิธีคิดแบบเทรดเดอร์ วิธีคิดของเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ ยอมรับว่าทุกการเทรดมีความเสี่ยง เข้าใจว่าผลลัพธ์แต่ละครั้งเกิดขึ้นแบบสุ่ม ไม่ยินดีหรือผิดหวังกับผลลัพธ์ครั้งเดียว แต่มุ่งเน้นที่กระบวนการ รู้ว่ามีเพียงตัวเองเท่านั้นที่ควบคุมได้ เมื่อคิดได้เช่นนี้ เราจะไม่ถูกตลาดควบคุม แต่จะสามารถกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ เพื่อสร้างความสม่ำเสมอ ความเชื่อทั้งหมดต้องสอดคล้องกับความปรารถนาของตัวเอง และโครงสร้างของความเชื่อต้องสอดประสานกับความเป็นจริงของสิ่งแวดล้อมด้วย หากความเชื่อไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงโอกาสทำผิดพลาดจะมีอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เทรดเดอร์ต้องทำคือ โฟกัสกับกระแสโอกาสในขณะนี้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ทำได้โดยธรรมชาติ เราต้องฝึกฝนจิตใจอย่างพิเศษ เพราะสำหรับตลาดแล้ว ทุกช่วงเวลาไม่เคยซ้ำกัน แม้จะดูเหมือนเหตุการณ์ในอดีต แต่มันคือช่วงเวลาที่ไม่เคยมีมาก่อน หลัก 7 ข้อของความสม่ำเสมอ 1. ยืนยันความได้เปรียบของตัวเองอย่างเป็นกลาง 2. กำหนดความเสี่ยงล่วงหน้าทุกครั้ง 3. ยอมรับความเสี่ยงอย่างสมบูรณ์ หรือไม่ลังเลที่จะตัดขาดทุน 4. ปฏิบัติตามความได้เปรียบของตัวเองอย่างไม่ลังเล 5. เก็บเกี่ยวกำไรจากโอกาสที่ตลาดเปิดให้ 6. สังเกตปฏิกิริยาต่อความผิดพลาดของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ 7. เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าหลักการเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่ง และจะไม่ละเมิด โอกาสแบบไร้ความเสี่ยง คืออะไร เมื่อทำกำไรบางส่วนไปแล้ว และย้ายจุดตัดขาดทุนของตำแหน่งที่เหลือไปที่ต้นทุน ไม่ว่าตลาดจะเคลื่อนไหวอย่างไร เราก็จะไม่ขาดทุน ในสถานการณ์เช่นนี้ เราจะได้สัมผัสประสบการณ์จริง ของการเทรดอย่างผ่อนคลายไร้ความกังวล ความสม่ำเสมอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นด้วยตัวเอง การชนะหรือแพ้ในการเทรด อาจเป็นการต่อสู้กับจิตใจของตัวเองที่อยู่เหนือกราฟก็เป็นได้ สิ่งที่โซนสอนเราคือ ก่อนจะเผชิญหน้ากับตลาดต้องเผชิญหน้ากับตัวเองก่อน ตอนนี้คุณกำลังมองตลาดด้วยสภาพจิตใจแบบไหนอยู่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องชังเทรดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ